ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ผมนะครับ HORUS-X นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ใน Need for Speed Mobile อีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมไม่ได้จะมาแข่งรถหรือว่ามาแต่งรถนะครับผมก็สำหรับวันนี้จะมาทำตามที่ทุกคนขอกันนะครับผมก็คือการสอน Download เกม Need for Speed Mobile นะครับผมในส่วนตัวผมนะครับผมวันนี้จะมาสอนแค่ในระบบ iOS เท่านั้นนะครับผมส่วน Android ครับรอไปก่อนนะครับรอผมถ้าผมได้โทรศัพท์Android เดี๋ยวจะมาสอน Download นะครับในส่วนตัวผมรู้ไงว่ามันสามารถโหลดยังไงนะครับผม โอเคครับผมก็วันนี้ก็เอาแค่ iOS ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยไปก็อย่างแรกนะครับผมให้ทุกคนมาที่ App Store นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปที่มุมบนขวามือนะครับผมเป็นรูปของเราเนาะแล้วก็เป็น Account ของเราแล้วก็กดเข้าไปที่บัญชีของเราครับ ตรงรูปเลยนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ประเทศและภูมิภาคนะครับ โอเค ตอนนี้ของเราเป็นประเทศไทยนะครับผม รอสักครู่ แล้วก็ไปที่เปลี่ยนประเทศหรือภูมิภาคนะครับให้ทุกคนเลือกเป็นจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่าจีนแผ่นดินใหญ่นี่ครับ กดเข้าไปเลย กดยินยอมครับผม โอเคให้ทุกคนไปที่อันนี้นะครับ นี่เลยทุกคนเห็นไหมตรงติ๊กถูกผมอะโอเค แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับผม ให้ทุกคนใส่อะไรไปก็ได้ใส่ชื่ออะไรไปก็ได้ครับ มั่วๆไปเลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย เดี๋ยวเขาจะมาให้เราตามแก้อีกรอบนะครับถ้าสมมติว่ามันขึ้นสีแดงให้เราเปลี่ยนเป็นตัวเลขนะครับและอันนี้ใส่เป็นตัวเลขนะครับ11ตัวอะไรก็ได้ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเคกดถัดไปครับ โอเคถ้าสมมติมันขึ้นอย่างนี้ให้ทุกคนเปลี่ยนเป็นตัวเลขครับ อะไรก็ได้ สัก5ตัว โอเคกดถัดไปครับ อ้าวไม่ได้อีก อ่ะโอเค ใส่ไปประมาณ6ตัวครับ ตรงนี้น่าจะเป็นรหัสไปรษณีย์เขานะครับใส่ไป6ตัวครับโอเคพอเสร็จแล้วนะครับผมเราได้ย้ายมาใน store แผ่นดินจีนแผ่นดินใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้ทุกคน ค้นหาเลย Need for Speed นะครับ มันก็จะขึ้นนี่เลยให้ทุกคนกด Download ได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมกด Download แล้วนะครับผม โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปสอนนะครับ หวังว่าจะได้เล่นกันทุกคนนะครับผม ก็วิธีนี้นะครับผมเป็นวิธีที่สามารถใช้ได้กับทุกเกมเลยนะครับ ที่อยู่ในช่วงพัฒนาหรือว่ายังไม่ได้เปิดใน store ประเทศไทยนะครับผมก็สามารถมุด เปลี่ยนประเทศไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมทำวิธีนี้เหมือนกันเลยนะครับผม ก็สำหรับผมนะครับผมมีประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงวันนี้อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ยังไงวันนี้ผม HORUS-X ต้องลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย